สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมซองออนทัวร์สตูดิโอพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หน้าพี่น้อง ตอนนี้ กำลังสิไปแก้พื้น ออกมาเอารถไถอยู่นะ สิไปแก้พื้น มาไว้ให้น้องค่ำ บัดออกลูกพี่น้อง มาเอารถไถอยู่นะ เฮากะ มาต้นกล้าก็ได้ ได้จ้างคนไปตัดไปเก็บพื้นไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ พื้นเพิ่นมีแล้ว มีแต่ ซื้อพื้นน้ำเพิ่นแล้วก็แต่คนซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิไป ตอนนี้กำลังมาฮอด บ้านพี่น้อง สิไป เอาพื้นอยู่ทั้งหัวบ้านเลยพี่น้อง ทางไปบ้านห้วยม่วง ขี่รถไถแตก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 พี่น้อง ซิ่งเป็นซิ่งพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง กำลังใกล้สิฮอดบอนเอาพื้นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ไกลปานใด ฮอดแล้วบ่นี่ เออ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วอุ้ยทางเขาคือจอมตัว
เอาน้ำมาจับหนักเนาะ
เออ
เอาน้ำมาจับ ออกเขาเปิด
กาย มีน้ำพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำออก ต่อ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 เอา <laughs> แต่ญาติต่อ
เลี้ยวก็เลยยาเนาะจะบอกว่า แรกก็แรกมาน้ำเลย
ได้มา
ข่าวหน้าแน่ ไม่ได้ไม่ได้
ไก่บ่นี่
ฮะ
ไก่อยู่
นี่ได้
เออหอดแล้ว
เว้นหาไปเลย เขากองกองไว้หลายหมกนะ
เออเออเออ
เอาไปกองไปกองไปจุดไปจุดไปเนี่ย เอาไงจะได้คนนี้เอาบ่
ยังวะ
ปกติเอาไปเห็นพื้นโค้งเขาว่าอยู่กลาง
เออไปดังไปดังต้มน้ำเนาะ
เออ
ใหญ่ได้อยู่ตัวใหญ่ใช้ซ้ำนี่ก็ได้อยู่นี่
พื้นโค้ง
เออ
ดังต้มน้ำ
อืม
ผ่านมันเขาจะเคลียร์เขาไป
แม่นแม่น
กันอยู่กำน่ะ
แม่นเอาตัวใหญ่นะ
ใช่พอพ่อเท่าไรมันก็เป็นขาดหลาย
เออแม่นเอาตัวใหญ่นะตัวใหญ่ก็เอาโลด ตื่มกัน
กูเลยจนหอบมันมุดลงหอบหน้าผมมันเลยไม่ได้บอก
อืม
เอาไปแล้วที่ก่อนเนาะ
เอาทางไหนก็ได้ โอ้พื้นลายเนาะผู้
ไอ้คุณพูดก็บอก
ถ้าพุ่นก็มีพื้น พื้นลายอะไร จะมาเก็บไว้ก่อนแล้วบ่
เออคนทางผู้เดียวคนเดียวผู้เดียว
เออ เออเออ เรามาทางป่าผู้เดียว เรามาเก็บพื้นไว้ก่อนเลยเนาะ ได้ไม้ติ้วก็มี
เป็นหมาเกี่ยวกับนกเอากล้วยมากินผล เดี๋ยวจะได้ใจ
เออ
เออแล้วก็ นี่เลย เบื่อเลยนะ ไม่มาค้างไม่เห็นลูกแกปลาเขากินมาเลย
เออ เออ ตอนนี้ก็ กำลังรอถ่าพี่เนาะ ตอนนี้กำลังรอถ่า เพิ่นไปเลาะเบิ่งพื้นพี่เนาะ เพิ่นยังไปเลาะเบิ่งพื้นเพิ่นว่าสิไปเลาะเบิ่งพื้นก่อนเพิ่นว่า จักสิกลับมาขนพื้นขึ้นรถ บ่าวต้นกล้าก็สิได้ขนพื้นขึ้นรถช่วยเพิ่นพี่น้องเพราะว่า มาสองคนกับเพิ่น มากับ จักบ่าวหยังพี่น้อง บ่าวต้นกล้าบ่รู้จักชื่อเพิ่น มาขนพื้นกับเพิ่น บ่าวต้นกล้าซื้อพื้นนำเพิ่น พื้นอยู่หน้าเพิ่น ซื้อห้าสิบพันพี่น้องรถหนึ่งห้าสิบพัน เพิ่นก็ มาแก้ให้พร้อมพี่น้องเรียบร้อย บ่าวต้นกล้าก็ถือโอกาส มาขนฟืนขึ้นรถช่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนขนตอนบ่าวต้นกล้าขนฟืนขึ้นรถนี่ บ่าวต้นกล้าก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้อง <laughs> สิว่าโอ้ยมาก็บ่ขนซอยเพิ่นว่าแหละพี่น้องก็สิบ่เห็น บ่แม่นพี่น้อง บ่าวต้นกล้าก็สิได้ขนซอยเพิ่นขนซอยกันแต่ว่าตอนบ่าวต้นกล้าขนนี่สิบ่ได้ถ่าย เพราะว่ามาสองคนบ่มีคนจับกล้อง ก็สิได้ตืมเงินให้เพิ่นเพราะว่า รู้ตนเพิ่นพี่น้อง <laughs> รู้สึกว่า มัน มันถูกโพดพี่น้อง ห้าสิบพันเพิ่นขายพื้นห้าสิบพันยังแก่พร้อมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พื้นก็อยู่หน้าเพิ่นเราก็สิได้เติมเงินให้เพิ่นแหน่ ที่แรกเว้ากันเว้ากันที่แรกว่าห้าสิบพันพี่น้องแต่ว่า ก็สิได้เติมเงินให้เพิ่นอยู่พี่น้อง รู้โตนเพิ่น ยังรอถาเพิ่นอันไปหารอเบิ่งพื้นจักหน่อยเพิ่นก็มาน้องคำก็บ่ได้มานำอยู่เฮือนที่แรกเพิ่นว่าสิมาถ่ายคลิปตอนหาฟืนเพิ่นว่าบ่ได้มาจ่อยตอนนี้บ่าวต้นกล้าอันหลังจากที่บ่าวต้นกล้ามาบอกบ่ถูก <laughs> หลังจากที่พาแม่ยายจื้นไปซักวัคซีนมาแล้วก็มาหาฟืนเลยพี่น้องมื้อเช้านี้บ่าวต้นกล้าพาแม่ยายจื้นไปซักวัคซีนอยู่อยู่บ้านศรีสว่างไปแล้วบ่ได้ซักพี่น้องไปฮอดแล้วก็บ่ได้ซักแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็พอดีอันอันบ่าวอันนี้ผู้เรามาหาพามาหาพื้นนี่พี่น้องพอดีมาพอเรามาแต่ซักวัคซีนแล้วก็มาพอเราและเราก็มาค้นพื้นแล้วก็มานำเราเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาปรับเวลาพอดีมาถึงเวลาเลยก็แม่นมาบ่ทัน <coughs> สิเอาพื้นเมื่อไว้ถ้าน้องคำอยู่กำบัดฮอดมือน้องคำอยู่กำก็สิได้ใส่พื้นพี่น้องเฮาก็แก้เมื่อไว้แก้เมื่อเตรียมไว้มื้อนี้บ่าวต้นกล้าก็ว่างเวียกพี่น้องว่างเวียกก็เลยถือโอกาสมาค้นพื้นนำเพิ่นมื้อนี้ว่างเวียกก็ตอนแลงก็สิมีเวียกอีก <laughs> เป็นตอนแลงพี่น้องบ่าวต้นกล้าก็สิไปส่งเครื่องไปหาส่งของออนไลน์พี่น้องบ่าวต้นกล้าขายเครื่องออนไลน์แล้วก็ไปหาเลาะส่งเครื่องออนไลน์ตอนแลงเอาเครื่องไปส่งตอนแลงบ่าวต้นกล้าบ่ว่างพี่น้องเอ้ยมื้อแลงก็กลับเมือบ้านคือเก่าพี่น้องกลับเมือบ้านนาปงมื้อแลงตอนนี้อยู่บ้านนาการมื้อแลงนี่สิได้เมือบ้านบ่าวต้นกล้าบ้านนาปงมาส่งเครื่องมีเวียกไปหาเลาะส่งมืดพู้นแหละพี่น้องจั่งสิได้พ้อหน้ากันอีก <laughs> หลายเวียกพี่น้องเอ้ยเงินก็อยากได้อยากหาเงินหาเช้ากินค่ำ
บ่เลื่อยมือคนละเนี่ย
โอ้เลื่อยบ่นี่
เออ
เลื่อยคักแต่ว่าเป็นแต่บ่ขาด
เออของแท้เนาะ
มันสิขาดบ่
โอ้ยมันสิไปยังซะ
เบิ่งเพิ่นเลื่อยพี่น้องโอ้เลื่อยเข้าอีหลีเนาะ
บ่กินไม่ดูไม่แดงเลย
แนวนี้ พอเลื่อยอยู่ขนาด
เลยอ่อนๆแนวอ่อนๆหมอเพิ่นบ่เข้าเด้ไม่แข็งๆไม่ยาเด้
ปาดตัดข้าวเดียวขาดมันก็พอเลื่อยแล้วแนวนี้
มันข้างแต่ขี้ดินนี่แหละหยังวะ
มันหมดแขวไว้เนาะหมดคมไว้เบิ่งเบิ่งว่าเหยียบสนไว้
โย่เกะกะมันตัดแท้
โหเพิ่นตัดให้คักอะไรพี่น้องเอ้ยโอ้คักคัก <laughs> ตัดให้คักแน่ได้เราเราเฮ็ดคักคือหยัง พอแล้วบัดนี้บ่ตัดคักก็ได้ พอแล้วได้แล้วเออขอบใจขอบใจ
ไม่แดงมั้ง
ไม่แดงบ่ได้บ่
จักเลยเฮาก็บ่จัก
ได้คือกันแล้วไม่แดงมันอยากแตก
เงินอะไรแล้วบ่รู้
มันอยากแตกไม่แดง
ไอ้แดงน้อยบ่แดงเด้อ
มันบ่ทันมีแกนเนาะ
บ่หนึ่ง อยู่กรรมนะเฮาบ่อยากมาลำมาลอยนะ
อืม
ผิดกรรมไหน
อืม
ไม่ตัวที่ไป
อืม แม่นแหละ
ครับไปดังก็ต้องแยกก่อน เออต้องถามเขาก่อนนะ ว่าดังได้บ่ตัวนี้ ทำมีอาการ
อืมเพิ่นมีประสบการณ์ได้
ย่าน
เพิ่น
ไม้ดัง
เพิ่นมีประสบการณ์ได้พี่น้องเพิ่นก็ฮู้
หลายๆอย่าง
แม่นความแม่นความ
พวกอยู่กรรม มันกับบางคนมันก็เพมาอันนึงบางคนก็เพมาอันนึง
อืม
การดังไทย สำคัญนะ เมียเขาพิษกระปู
อืม
อยากกินกระปูแล้ววะยำแหละ
เมียเจ้าบอก
ยำนะเฮ้ยไปขุดให้จนเต็มของยำ เด็ดๆนะ
พิษกรรมบอกกินกระปูพิษกรรม
เออมากินปะวะเฮานอนว่าว่าโอ้โหคือนักตาแท้ว่าซั่น ผิดกรรมที่ ผิดกระปู
อืม
แต่เก่าคนอยู่กรรมมันได้สิผิด กระปูแม่เฮาก็ตำกระปูบ่ได้กินกับข้าว
อืม
กับ มีแต่ตำกระปูกับ อัน ข้าวจี้ เรากินตำพา เพิ่นพอพี่โอ้ย
อืม
ตลอดมึงเอ้ย
<laughs>
เจ้าอุตส่าห์ไปขุดตากแดด เหงา มาบอกกินไปสิขาเมียซ้ำเช้าประเทศถิ่มกระปูเลย
อืม จังหน่อยสิค้นซอย
จับ
จังหน่อยจังสิค้นซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หน่อย
ให้เพิ่นค้นก่อน จังหน่อยจังสิค้นซอย บัดที่ค้นพื้นแล้วจังสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มากินข้าวอยู่ป่าอยู่ดงได้มื้อนี้
เออ
โอ้ โอ้
เขาอยู่ป่าเนาะ
กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ
ป่าหนึ่ง
ข้าวนอกบ้านพี่น้อง ถ้วยแตกใบหนึ่ง <laughs> ยังใบหนึ่ง นี่ใบนี้แตกพี่น้องเอ้ยถ้วยแตกถือมาสองใบได้ใบเดียว ก็เลยใช้ใบเดียว สอดกันเลย มามาพี่น้องเขาอยู่ป่าอยู่ดงนำกันพี่น้อง บ่ได้ถือแนวตั้งกล้องมานำพี่น้องเอ้ยจะไปสิจับกล้องให้บัดนี้สิกินข้าว สิบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวนะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมาจักสิวางกล้องไว้ไสพี่น้อง เตะปาดดีแต่มันบ่เอา มันบ่เฮ็ดทุ่มตาเพิ่น เห็นบ่นี่ สามสี่แม่หาแม่แล้วพี่น้อง หาแม่พุ่นพี่น้องอุ้ย มันไปแล้วสองแม่ ยังสามแม่พี่น้องแม่เตะอยู่ในห้างมัน เบิ่ง ปุ้ย หางแตนคักแน่ ปาดโธ่ นั่นนั่น หางแตนปาดโธ่ สมพอเห็นแม่แตนแม่หนึ่งตอนนั่งกินข้าวเห็นแม่แตนแม่หนึ่งมันมามาจับอยู่ในตีน ดีแต่มันบ่ตอดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่หางมันนี่ พี่น้องเอ้ยอุยานเด้ยานเด้ยานเด้ อุ้ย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 เฮ็ดหยังผู้ขาเด้อ พี่ถ่ายก่อน ขอถ่ายไกลหน่อย เบิ่ง โฟกัสให้เบิ่ง โฟกัส นี่พี่น้อง ปาดโถ กินข้าวจนแล้วพี่น้องนี่ มาต้นกล้ากินข้าวจนแล้วโอ้ยโชคดีแฮงพี่น้องเอ้ย บุญมีอีหลี บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ต้นกล้าได้ เกือบแตนตอดพี่น้อง กำลังกินข้าวแล้วพี่น้อง กำลังกินข้าวเรียบร้อยกินข้าวสองคนอยู่ป่ากับอันจักบ่าวยังบ่จักซื้อแล้วไปกินข้าวสองคนอยู่ป่าพี่น้องมาเอาพื้น มาเทื่อที่สองแล้วพี่น้องรถที่สองได้นี่รถที่หนึ่งเอาเมื่อวานมาอีกรถที่สอง มานั่งกินข้าวดีแต่แตนบ่ตอดพี่น้องโอ้ยดีโชคดีแฮงแตนบ่ได้ตอดบ่าวต้นกล้า ถือว่า โชคดีแฮง แตนบ่ได้ตอดคันซั่นนี่ แตนตอดนี่ เจ็บแน่นอนมื้อนี้ <laughs> จักสิมันสิตอดวางใด คันตอดตานี่พอแฮงพี่น้องเอ้ยโอ้ยแฮงก็ ยันบ่กล้าไปใส่อยู่อายคนใส่หมวก ใส่หมวกย่างแล้วบัดนี้คันแตนตอดนี่ ถือว่าโชคดีเนาะมันบ่ได้ตอด <laughs> มันก็จูกับบ่าวต้นกล้าเลยบ่นั่งก็ นั่งคุมหางแตนเลย แต่ว่าบ่เป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์รับชมช่องบ่าวต้นกล้าเด้อพี่น้อง ช่องออนทัวร์สตูดิโอ <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า